Birthday นะคะ น้องดีไซน์ ขอให้น้องดีไซน์มีความสุขมากๆนะคะ คิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนาเงินทองไหลมาเทมานะคะ กิจการที่ทำอยู่ร่ำรวยร่ำรวยเฮงๆๆค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ที่มิกเขากำลัง in love อยู่ เราจะขยับบ้านเป็นบ้านคู่ไหมอะไรแบบนั้น
จริงๆ บ้านเราอะค่ะก็คือสนับสนุนทุกอย่างอยู่แล้ว เรื่องผลงานน้องด้วยแล้วก็รวมถึงทุกๆ เรื่องที่เขาเลือกแล้วอะค่ะ
จับยวน ของน้องมิกอีกรอบอีกมื้อทุกมื้อได้หมดเลย ดูสีดูสี
I'm a new soul. I came to this strange world, hoping I could learn a bit about how to.
วันนี้มาทานของอร่อยกันนะคะ นี่เลย บ้ายอก๋วยจับยวนนะคะ มีทั้งรสไก่รสหมูเลย วันนี้จะมากินรสไก่กัน อร่อยแน่นอนค่ะ ขอบคุณบ้ายอด้วยนะคะ
น่าทานไหมนะคะ เนี่ย เดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะว่าอร่อยหรือเปล่า รสชาติกลมกล่อมมากเลยค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ
จับยวน ของน้องมิกอีกรอบอีกมื้อทุกมื้อได้หมดเลย ดูสีดูสี
I'm a new soul, I came to this strange world, hoping I could learn a bit about how to.
วันนี้มาทานของอร่อยกันนะคะ นี่เลย บ้ายอก๋วยจับยวนนะคะ มีทั้งรสไก่รสหมูเลย วันนี้จะมากินรสไก่กัน อร่อยแน่นอนค่ะ ขอบคุณบ้ายอด้วยนะคะ
มาแล้วก๋วยจั๊บยวนนะจ๊ะจากบ้ายอของน้องมิกทองระยานะคะ มีรสหมูแล้วก็รสไก่ แล้วก็เราทำเรียบร้อยแล้วค่ะ น่าทานมากๆเลย เมื่อกี้แอบชิมตอนทำนะคะ น้ำซุปอร่อยมาก
วันนี้เจอกันเหมือนเดิมนะครับผมที่เพจซุปตาออนไลน์ by ยุเจียนันท์นะครับผมมาเจอกับมิกนะครับ CF กันเยอะๆนะครับ
น่าทานไหมนะคะ เนี่ย เดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะว่าอร่อยหรือเปล่า รสชาติกลมกล่อมมากเลยค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ